เอ็งไปรักษาตัวให้หายก่อนนะลูก
ค่ะ
แล้วก็กลับมาอยู่ที่เก่า
อืม
แล้วเขาบอกว่าย่าไม่ต้องเอาผมไปหรอกผมอยากตายอยู่กับย่านี่แหละ กลับมาดูแข็งใจเข้ามาดูก้าวขาได้ก้าวเห็นหัวมันคิดอะไรไม่ได้เกลียดชังเลยถึงจะไม่ใช่ลูกหลานแท้ๆเราก็รัก
อืม คือเขาเครียดเรื่องงานด้วย เรื่องเมียด้วยเหรอคะ?
เออทุกเรื่องงานแล้วก็แบบมาเมียชวนไปไหนไปหาหมอก็ไม่ไปฉันก็บอกว่าฉันจะเอาหลานนะไปรักษาให้พ่อไปรักษาเพราะพ่อเขาอย่างนั่นขับรถได้เราแก่แล้วเราจะเอาหลานไปไหนได้จะไปให้รดน้ำมนต์อะไรแต่อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าย่าไม่ต้องเอาผมไปหรอกผมอยากตายอยู่กับย่านี่แหละฉันก็บอกว่าอย่าไปคิดเรื่องนี้สิลูกย่าใจไม่ดี
อืม อืม
จะมาตายกับย่าเองไปรักษาตัวให้หายก่อนนะลูก
ค่ะ
แล้วก็กลับมาอยู่ที่เก่า
อืม
เออแล้วเราก็บอกว่าถ้าเองไปคนเดียวไม่ได้เองก็ชวนเราก็พูดต่อหน้าเมียเขาแหละ
อืม
ก็บอกว่าเองก็ชวนเมียเองไปสิแล้วเมียเขาพูดมาเลยเขาบอกว่าเขาไม่ไปหรอกตอนนี้ก็เลยมีปัญหาห่วงหลานก็มาดูมาดูเที่ยวแรกก็เห็นแต่ภาพหวยอยู่ไม่เห็นตัวเขาแฝงนะเข้ามาเราก็ไม่กล้าเข้าประตู
ค่ะ อืม
ไอ้แมวมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ขามันก็ห้อยอยู่นะ
ค่ะ
ฉันก็ไม่เห็นไม่เห็นเห็นแต่ภาพหวยเขาเรี่ยราดเต็มไปหมดเลย
อืม
ฉันก็ออกไปออกไปก็เดินมาทางนี้ประตูนี่ปิด
อืม
ฉันก็ผลักประตูก็เรียกหลานตาตาไปไหนลูกทำไมไม่ขานย่าก็ไม่ขานฉันก็เดินไปเรียกหลานอีกคนนึงมันอยู่ห้องมันขามันเจ็บ
อืม
แล้วฉันก็เรียกทัดเอ็งไปเป็นเพื่อนย่าที่ตาไม่เห็นขานย่าเลย
อืม
เราก็ว่าเนาะไม่เห็นขานย่าเอ็งไปเป็นเพื่อนย่าหน่อยย่ามาชวนหนูทำไมมันก็ว่าเนาะย่าไปคนเดียวก็ได้ย่าไปดูแล้วย่าไม่เห็นย่าไปเรียกแล้วย่าไม่เห็น
ค่ะ อืม
แต่นี้คนเดียวก็ย่าก็ไม่กล้าเข้าอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้าห้องเขา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแล้วมันมืด
อืม
กลับมาดูแข็งใจเข้ามาดูก้าวขาได้ก้าวเห็นหัวมันแขวนอยู่ตีนมันอยู่ข้างล่าง
อืม อืม ยากเหรอ?
เขาเขาบอกว่าไปทำงานนะจริงไม่จริงเราไม่รู้แต่มันก็คงเรื่องจริงอะเนาะเห็นเขากลับมืด
อืม
สามทุ่มสี่ทุ่มนะเขาบอกว่า
ไปตั้งแต่เช้าเลยไหม?
ไปไปทำงานกงกงวันน่ะเขาให้เงินแต่ทำโออ่ะเขาไม่ให้เห็นเขาพูดนะหลานเราอะพูดเอง
ค่ะ อืม อืมอืม ๆ
เนี่ยเราก็บอกว่าช่างเขาเถอะลูก
อืม
เขาไม่ให้เราเราก็อย่าไปคิด
อืม
อย่ามาใส่ใจสิลูก
อืม
เรามุ่งหน้าใหม่
ค่ะ
เห็นเขาพูดก็สอนหลานนะนะ
อืม
สิ่งที่ไม่ดีก็ อภัยให้เขานะ อภัยให้ลูกหลาน ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้เกลียดชังเลย ถึงจะไม่ใช่ลูกหลานแท้ๆ เราก็รัก เพราะเขาลูกเมียแม่เขาได้กับลูกชายเรา มันก็มีน้องชายแต่น้องคนละแม่เป็นลูกหลานของเราแท้ๆคนนั้น ไอ้คนนี้ไม่ใช่หลาน มันทำผิดกับเราเยอะ แต่ฉันก็ไม่โกรธ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ